โอเคเนาะ ซึ่งเดี๋ยวตรงนี้ถ้าเราเคลียร์เสร็จปุ๊บเนี่ยอย่างที่บอกคือวันนี้เราจะมาขึ้นอีกหนึ่งเรื่องคือ เราจะเขียนให้มันตัดสินใจ นะครับตัดสินใจว่า เราจะทำหรือไม่ทำอะไร นะครับ ยกตัวอย่างเช่นโปรแกรมนี้เนี่ย ครูอยากให้ขึ้นคำว่า hello ก็ต่อเมื่อใส่ x เกิน50ขึ้นไป นะครับ ถ้าเราทำการใส่คะแนนใส่ค่า x เกิน50นะครับให้ขึ้นคำว่า hello แต่ถ้าไม่เกินไม่ต้องขึ้น นะครับอันนี้คือเขียนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไข นะครับถ้าเงื่อนไขเป็นจริงจะให้มันทำ เงื่อนไขไม่จริงเราจะไม่ให้มันทำ นะครับ แต่ตรงนี้นะครับก็คือทุกคำสั่งเนี่ยมันถูกทำหมด เรามาดูนะครับรูปแบบของการเขียนชุดคำสั่งแบบมีเงื่อนไข นะครับ อันนี้คืออย่างที่บอกนะครับว่า ถ้าเราเขียนลักษณะนี้นะครับทุกคำสั่งเนี่ยจะถูกทำตามลำดับ นะครับลำดับขั้นตอน แต่ถ้าเราต้องการที่จะ ใส่เงื่อนไขให้มันตัดสินใจนะครับว่า คำสั่งถัดไปเนี่ยจะทำหรือไม่ นะครับคำสั่งถัดไปจะทำหรือไม่ สัญลักษณ์ที่เราใช้นะครับในส่วนของการเขียนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไขเนี่ย เราจะใช้สัญลักษณ์ตัวนี้ นะครับรูปนี้นะครับเป็นรูปของการตัดสินใจ การยกตัวอย่างเช่นถ้าครูต้องการตัดสินใจว่า คะแนนที่รับมาเกิน50ให้ขึ้นคำว่า hello แสดงว่าเวลาเขียน flowchart นะครับ เหมือนเดิม start เริ่มต้น รับค่า x ทางคีย์บอร์ดเหมือนเดิม รับค่า x ทางคีย์บอร์ดเหมือนเดิม จากนั้นแทนที่จะให้ขึ้น hello เลยเนี่ย ครูทำการตัดสินใจก่อน นะครับตัดสินใจก่อนว่า x เนี่ยมันมากกว่า50หรือเปล่า นะครับ x มันมากกว่า50หรือเปล่า นะครับ การตัดสินใจตรงนี้นะครับมันจะมีผลของการตัดสินใจ2ทิศทาง คือใช่กับไม่ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นเวลาตัดสินใจเนี่ยนะครับเราใช้สัญลักษณ์รูปนี้เสร็จปุ๊บนะครับมันจะมีผลของการตรวจสอบเงื่อนไขเนี่ยอยู่สองคำตอบ คือเงื่อนไขเป็นจริงรับ x มาแล้วถ้า x มากกว่า50คือเกิน50ขึ้นไป นะครับมากกว่า50นะครับก็คือ50ไม่รวมนะครับ ถ้าเรารับ x มาแล้ว x มีค่าเป็น50เงื่อนไขนี้คือ50มากกว่า50ไม่เป็นความจริง นะครับก็จะวิ่งมาขาเท็จ นะครับ แต่ถ้ารับมา60นะครับหรือ51 51มากกว่า50เป็นจริงก็จะวิ่งมาขาจริง โอเคนะครับ ในครั้งนี้เนี่ยนะครับ ก็จะพูดถึงการใช้ if แบบพื้นฐานแบบง่ายสุดก่อน นะครับ ก็คือ การตรวจสอบเงื่อนไขแล้ว ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงเนี่ยให้ทำอะไร แต่ถ้าไม่จริงยังไม่ต้องทำ นะครับ เอาพื้นฐานเอาง่ายๆก่อน นะครับหลังจากตัวอย่างนี้คือบอกว่าถ้ารับคะแนนมาปุ๊บ แล้วคะแนนมันเกิน 50 ครูอยากให้ขึ้นข้อความทางหน้าจอ ขึ้นข้อความทางหน้าจอ ให้มันสื่อความหมายนิดนึง อย่างเช่นแทนที่จะเป็น hello ก็คือขึ้นคำว่า pass และกันผ่าน pass แต่ถ้าไม่จริงไม่ต้องขึ้นอะไรเลย นะครับ ลากรวมกันแล้วจบ เพราะฉะนั้นหน้าตาของตัว flowchart ก็จะเป็นประมาณนี้ โอเคนะครับ เรามีการรับค่าตัวแปร จากนั้นนะครับ เราจะทำการตรวจสอบเงื่อนไข ว่าค่าตัวแปรที่เรารับมาเนี่ย มันมีค่าเป็นเท่าไหร่ นะครับ ผลจากการตรวจสอบเงื่อนไขก็จะมี2เงื่อนไขคือตรวจสอบแล้วเป็นจริง กับตรวจสอบแล้วไม่จริง ในเบื้องต้นขอเขียนควบคุมเฉพาะ เมื่อเงื่อนไขเป็นจริงก่อน ถ้าไม่จริงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง วิธีการตรวจสอบนะครับ วิธีการตรวจสอบเงื่อนไขตรงนี้นะครับ เครื่องหมายที่เราสามารถใช้ได้ ก็จะมีเครื่องหมายน้อยกว่า มากกว่า น้อยกว่าเท่ากับ ใช้ตัวนี้นะครับ มากกว่าเท่ากับ เท่ากับนะครับ ถ้าเท่ากันให้เราใช้เท่ากับ2ตัว ต้องการตรวจสอบว่าค่าที่รับมาเป็นเลข1หรือเปล่า นะครับงั้นถ้า x เท่ากับ1ให้เราใช้ x เท่ากับเท่ากับ1โอเคนะครับ อันนี้อาจต้องจำไว้นิดนึง เพราะว่า มันเป็นรูปแบบที่อาจจะ แปลกประหลาด กับสิ่งที่เราคุ้นเคยนะครับ เครื่องหมายเท่ากันของภาษา C นะครับ ใช้เท่ากับเท่ากับ ส่วนถ้าไม่เท่ากับนะครับ เราใช้เครื่องหมายตกใจเท่ากับ ตกใจเท่ากับนี่คือไม่เท่ากับ นะครับ x ตกใจเท่ากับ1แสดงว่าถ้า x ไม่เท่ากับ1จริงให้ทำอะไรว่าไป อย่างนี้เป็นต้น โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับ ในส่วนของ flowchart นี้ ถ้าเราต้องการเขียนเป็นโค้ดนะครับ ไอ้ตัวเงื่อนไข if ตัวนี้เนี่ย วิธีการเขียนโค้ดนะครับ โครงสร้างมันก็คือ if ตามด้วยเงื่อนไขในวงเล็บ นะครับ if ตามด้วยเงื่อนไขในวงเล็บ แล้วก็เปิดบล็อกด้วยปีกกาเปิดปิด ข้างในนะครับ เราก็ใส่ชุดคำสั่งเข้าไปนะครับ ข้างในเราก็ใส่ชุดคำสั่งเข้าไป ซึ่งในตัวชุดคำสั่งที่ใส่เข้าไปเนี่ยก็คือชุดคำสั่งที่อยู่ภายในบล็อกทางฝั่ง yes ฝั่งจริงเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะดูว่าไอ้ตัวฝั่ง yes เนี่ยมันมีคำสั่งมีกระบวนการมี process อะไรบ้างนะครับ ในนี้นะครับ เราก็เอาชุดคำสั่งตัวนี้เนี่ยใส่เข้าไปในบล็อกของ if โอเคนะครับเพราะฉะนั้นจากตัวอย่างนี้ก็คือเงื่อนไขเนี่ยที่เราจะใส่ก็คือเป็น x มากกว่า 50 นะครับ ใส่เข้าไปในส่วนของเงื่อนไข เสร็จแล้วคำสั่งที่ใส่เข้าไปในบล็อกของ if ก็คือ printf นะครับ pass โอเคนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราลองเปลี่ยนโค้ดตรงนี้ดูนะครับครูเปิดภาษา C ขึ้นมาดู flowchart ตรงนี้เทียบกับโค้ดนะครับ เราต้องการแก้ไขโปรแกรมนี้นิดนึงนะครับขออนุญาตเคลียร์คำสั่งเก่านะครับ ตอนนี้ที่เราใช้ก่อนหน้านี้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเรารับค่า x มา เพราะฉะนั้นก่อนรับค่า x ก็ประกาศตัวแปรขึ้นมาตัวหนึ่งint x สแกนค่า x แต่จริงๆก็คืออย่างที่บอกรู้สึกมันเวลารันเนี่ยนะครับ หน้าจอมันอยู่ดีมันมืดๆออกมานะครับ ไม่รู้ว่าจะให้ผู้ใช้ทำอะไรมันก่อนสแกนเนี่ยเราก็ควรจะต้องบอกผู้ใช้ก่อนprintf enter score อะไรก็ว่าไปหรือ enter x นะครับกรุณาใส่ค่า x เข้ามาenter x เราก็ทำการสแกน อันนี้คือบล็อกแรกเหมือนเดิมเมื่อกี้นี้ เพียงแต่เพิ่มเฟอร์นิเจอร์เข้ามาตกแต่งนิดนึงก่อนจากนั้นนะครับ ไอตัวบล็อก x เสร็จปุ๊บ ตาม flowchart เราคือ ต้องการตรวจสอบว่า x มันเกิน 50 หรือเปล่านะครับ ต้องการตรวจสอบว่า x เกิน 50 หรือเปล่าคำสั่งการตรวจสอบคือ if แล้วตามด้วยวงเล็บเปิดปิดนะครับ if แล้วตามด้วยวงเล็บเปิดปิด ภายในวงเล็บเปิดปิดนะครับ ใส่เงื่อนไขเข้าไป x มากกว่า 50 ไม่ต้องมี question mark นะครับ ก็คือใส่แค่ตัวตรวจสอบเงื่อนไขเปรียบเทียบ นะครับ ตัวแปรกับค่า หรือจะเป็นตัวแปรกับตัวแปรอะไรก็แล้วแต่ นะครับ โดยที่เครื่องหมายที่ใช้ในการตรวจสอบนะครับ ก็คือเครื่องหมายที่ ครูเขียนให้ตรงนี้ นะครับ อยากจะตรวจสอบค่าอะไรก็ตามนะครับ ตรวจสอบไป พอเขียนเสร็จนะครับ ตามรูปแบบมันก็คือ เราทำการเปิดบล็อกนะครับ เปิดบล็อกของ if อุ้ย หลังวงเล็บปิดนะครับ เปิดบล็อกของ if ปึ๊บ แล้ว enter ขึ้นมา สังเกตว่าเวลาเขียนเนี่ยนะครับ มันจะเขียนเป็นบล็อกบล็อกนะครับ บล็อกของ main มีปีกาเปิดปิดของ main คู่กัน ถ้าเป็น if ก็เป็นบล็อกของ if ก็มีปีกาเปิดปิดคู่กัน เวลาเขียนนะครับ เวลาเขียนก็พยายามเขียนให้มันเยื้องย่อหน้านะครับว่า ตรงไหนเป็นลูกของตรงไหนนะครับ อย่างเช่นคำสั่งพวกนี้เป็นคำสั่งของ main เราก็จะเยื้องมาหนึ่งย่อหน้า พอเราเขียน if ปุ๊บ ภายใน if มีคำสั่งย่อยๆนะครับ ภายใน if มีคำสั่งย่อยๆ เราก็จะเยื้องย่อหน้าไปย่อหน้าหนึ่ง ให้รู้ว่าคำสั่งต่อไปนี้เนี่ย เป็นคำสั่งที่อยู่ภายในเงื่อนไข if นะครับ ตอนนี้ในคำสั่งภายใน if เราต้องการเพียงแค่คำสั่งเดียวคือ พิมพ์ข้อความบอกว่าผ่าน นะครับ พิมพ์ข้อความบอกว่าผ่าน พิมพ์ข้อความก็ print print f ขึ้นข้อความบอกว่า pass จบ ประโยคด้วย semicolon เรียบร้อย นะครับ อันนี้คือเขียนชุดคำสั่งเพื่อตรวจสอบเงื่อนไข ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงนะครับ ให้มันขึ้นคำว่า pass ซึ่งเราสามารถที่จะใส่คำสั่ง 2 3 4 5 นะครับ ลงไปในประโยค if เนี่ย ได้เลยนะครับ ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงให้ทำอะไรบ้าง เราก็เขียนคำสั่งต่อเนื่องกันไป นะครับ ในบล็อกของ if มันจะทำตัวนี้ก็ต่อเมื่อเงื่อนไขเป็นจริงเท่านั้น เป็นถ้าเขียนเสร็จแล้วนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ลอง compile ครูกด F9 อุ้ย หน้าจอปิด กดนี้ก็ได้นะครับ Execute compile ปึ๊บ อ๋อ print ตก F เป็นหนึ่งตัวนะครับ print F compile เรียบร้อยนะครับ0 error 0 warning จากนั้น execute เลือก run นะครับ พอเลือก run ปุ๊บ ขึ้นข้อความบอกว่า enter x ครูใส่ 90 เข้าไปนะครับ 90 enter เนื่องจาก 90 มันมากกว่า 50 เป็นจริงนะครับ มันก็ขึ้นคำว่า pass ขึ้นมา โอเค ลองรันใหม่ execute run นะครับ ครูใส่ 40 นะครับ enter ก็จะพบว่าใส่ 40 ปุ๊บเนี่ย ไม่มีข้อความอื่นปรากฏขึ้นมา นะครับ เนื่องจากว่า 40 มากกว่า 50 เป็นเท็จเป็น no นะครับ นั้นถึง no ยังไม่มีการเขียนคำสั่งอะไร มันก็ยังไม่ทำอะไร อ่ะ อันนี้คือรูปแบบของการใช้คำสั่ง if โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับ โจทย์ที่จะให้ลองทำนะครับ โจทย์ที่จะให้ลองทำ จงเขียนโปรแกรมนะครับ เพื่อเหมือนเดิมนะครับ จากครั้งที่แล้ว เราคำนวณค่าใช้จ่ายนะครับ โจทย์ที่ต้องการก็คือ ให้ผู้ใช้เนี่ย รับ ราคากับ unit มานะครับ รับราคามา ราคา 15 บาท enter unit รับมา 10 หน่วย นะครับ ราคารวมนะครับ ราคารวม เนี่ยมันก็คือเอา 50 กับ 10 เนี่ยคูณกันก็คือเป็น 150 ใช่ไหมครับ เงื่อนไขที่จะให้ทำต่อไปก็คือ ถ้าผู้ซื้อนะครับ โจทย์นะครับคือถ้า ผู้ซื้อ ซื้อราคาเกิน 100 บาทขึ้นไป 100 บาทขึ้นไป ได้ลด 5% ได้ลด 5% นะครับ แสดงว่า เงื่อนไขของคนนี้เนี่ยนะครับ ซื้อมาละ 150 เขาจะต้องได้รับลด 5% จาก 150 นะครับเพราะฉะนั้น ค่าที่ลดเนี่ยก็คือ 150 คูณ 5% อันนี้คือค่าที่ลด ดังนั้นนะครับไอ้ตัวเน็ต ที่จะจ่ายจริงๆเนี่ยก็คือ 150 ลบด้วยราคาที่ลด เข้าใจโจทย์ไหมเอ่ย เข้าใจเนาะ เพราะฉะนั้นเข้าใจโจทย์แล้ว อันนี้คือ requirement คือความต้องการของผู้ใช้ อยากได้โปรแกรมนี้ขึ้นมานะครับ โปรแกรมนี้รับแค่ price รับแค่ราคาต่อหน่วย เราก็รับจำนวนหน่วย เสร็จแล้วนะครับ โปรแกรมนี้สิ่งที่ลูกค้าต้องการเลยเนี่ยนะครับ ก็คืออยากให้โปรแกรมนี้ช่วยคำนวณค่าเน็ตให้หน่อย อันนี้คือตัว หลักที่เราอยากได้จริงๆ ว่า จำนวนเงินที่คนจะต้องจ่ายจริงเนี่ยเท่าไหร่ ถ้าเขารับแค่อย่างเช่น7กับ10รับมาเป็น70ปุ๊บจ่ายจริงคือ70 บาทไม่มีส่วนลด นะครับ แต่ถ้ารับมา15กับ10ได้เป็น150จะต้องได้รับส่วนลดเนี่ย 5% ต้องคำนวณส่วนลด 5% ก่อน แล้วไปลบ total นะครับลดราคารวม ถึงจะเป็นเงินที่จ่ายจริง พอนึกออกไหมครับว่าจะดีไซน์โปรแกรมอย่างไร นั้นในเบื้องต้นเดี๋ยวครูให้เป็น guideline เป็นแนวทางก่อนละกัน ถ้าคุณต้องการที่จะเขียนเป็น flowchart นะครับ เขียน flowchart เริ่มต้น ต้องรับ price รับ price กับรับ unit ขอเขียนตัวย่อแล้วกันนะครับรับ price กับรับ unit นะครับ เสร็จแล้วเราต้องทำการคำนวณหาค่า total คำนวณหาค่า total การคำนวณหาค่า total คือใช้กล่องสี่เหลี่ยม นะครับ total ใช้ตัว t แล้วกัน total เท่ากับ price คูณกับ unit นะครับ total เท่ากับ price คูณกับ unit เสร็จแล้วเราก็ต้องทำการตรวจสอบเงื่อนไขว่า ไอ้ตัว total เนี่ย มัน100 บาทขึ้นไปหรือเปล่า ตรวจสอบเงื่อนไขว่า total เนี่ยมียอดเป็น100 บาทขึ้นไปหรือเปล่า total คือตัว t 100 บาทขึ้นไปก็คือมากกว่าเท่ากับ100ใน flowchart เราสามารถเขียนด้วยสมการ คณิตศาสตร์พื้นฐานทั่วไปได้มากกว่าเท่ากับเราใช้สัญลักษณ์นี้ แต่พอแปลงเป็นโค้ดเครื่องหมายมากกว่าเท่ากับก็คือต้องเขียนมากกว่าแล้วตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับข้างหลัง โอเคเนาะtotal มากกว่าเท่ากับ100หรือเปล่า นะครับผลการตรวจสอบมันจะต้องมี2เงื่อนไขคือจริงกับเท็จ นะครับ ถ้าเป็นจริง ถ้า total มากกว่า100เป็นจริง เราต้องคิดส่วนลด ให้เขา 5% แสดงว่า total ที่แท้จริงหรือ net ที่แท้จริงเนี่ย นะครับ ตัว total ที่แท้จริงนะครับ total ที่แท้จริง มันจะคำนวณได้จากการเอาค่า total เนี่ยลบด้วย 5% ของ total ลบด้วย total คูณ 5% ตรงนี้ไป ดีไซน์เขียนสมการเอง โอเคเนาะ ก็คือ total ใหม่นะครับครูอาจจะไม่ใช้ตัวแปร net ก็ได้นะครับใช้ total ใหม่ เราต้องทำการคำนวณค่า total ใหม่ขึ้นมานะครับโดยไอ้ตัว total ใหม่เนี่ยก็คือหักออกไป 5% จาก total เดิม นะครับtotal เดิมลบด้วย 5% ของ total เดิมได้เป็น total ใหม่นะครับไปเก็บไว้ใน total ใหม่ ส่วนถ้าไม่จริงก็คือไม่ต้องคิด 5% ก็ไม่ต้องทำอะไรเลย เสร็จปุ๊บมารวมกัน สุดท้ายก็คือเอาค่า total มาแสดง เงินที่ต้องเสียเงินที่ต้องจ่ายนะครับเอาค่า total มาแสดง เราก็จบ อันนี้ครูเขียนตัว flowchart มาให้นะครับ เพื่อให้เกิดความคุ้นเคยว่าเอ๊ะเวลาเขียน flowchart เราเขียนอย่างไร หน้าที่ของเราต่อไปคือ แปลง flowchart ตัวนี้เนี่ยไปเป็นโค้ดให้ได้